อันนี้เป็นปลาอะไรครับ
ปลาช่อนปลาคอแบบน้อง
ปลาคอภาษาอังกฤษเรียกว่า snakehead fish หัวเหมือนงูเห็นไหมน่ะ
ฟีดคอ
ฟิชคอ
พะหน้าปลาคอน
เกลือ ห้
ข้าวคั่ว
มาเห็ดปลาแดกน้ำกันเด้อครับถ้าเกลือน้อยไปมันจะเป็นไงไหม
มันก็ไม่เป็นสิ
มันก็ไม่เป็น
มันก็เน่าสิ
ไม่เป็นหมายความว่าเน่านะครับเกินไปก็เค็มเราทำเนี่ยก็คือมันเก็บได้นานใช่ไหมครับ เป็นปีก็เป็นวิธีถนอมอาหารใช่ไหม
ไปเลย
ตำส้มตำมาเยอะแล้วอันเนี้ยตำปลาแดกนะแม่เนาะทีนี้ นี่
มันหอดคนแน่
ให้มันก้นโอ้โห
ไม่ว่าก็ได้
<laughs> แม่บอกว่าตำแค่นี้ไม่ได้กินหรอกแม่มาโชว์
เขา
ทีนี้ แม่บอกว่ามี2วิธีนะครับก็คือถ้าเราตำเนี่ยอย่างครกอันนี้มันเล็กเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นครกก็ได้หรือ
โคกมองแต่ก่อนโคกมอง
ครกมองครกมองคือครกที่ใหญ่ๆสากก็จะยาวๆใช้ยืนเวลาตำใช่ไหมครับใส่อะไรเอ่ย
ตำใส่กัน
แล้วถ้าเราไม่ตำแม่บอกว่าเอาแช่น้ำก็ได้ทั้ง2 คืน
แช่เกลือไว้ตก2 คืน
อันนั้นคือจะทำให้เข้าดีมากเลย
ค่ะ ค่ะเข้าดีมาก
ขั้นตอนต่อไปนี่ก็คือใส่อะไรครับแม่
ใส่กระปุก
ใส่กระปุกนะครับจะได้ดูสีด้วยนะครับว่าอันนี้พอกินหรือยังพอกินของเราเนี่ยไม่ใช่แค่3วัน7วันนะครับแม่บอกว่าต้องหมักประมาณเท่าไหร่นะครับ
1 ปี
1ปีครบขวบหนึ่งก็คือ 1ปีเนี่ยเปิดได้
ค่ะ กินได้
นี่ครับ ปลาร้าจากเมืองอำนาจเจริญอำเภอพนาใช่ไหมแม่
อำเภอพนา
บ้านอะไรนะ
บ้านพนาน
บ้านพนานอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ปลาร้ายายนง
ว้ายมีใส่ยี่ห้อด้วย